อ่ะ เอ่อ ต่อไปแอลคีนเนาะ แอลคีนก็คือเป็นพันธะคู่เนาะ ทวนนิดนึง เผื่อแบบลืม เมื่อกี้แอลเคนเนาะ แอลเคนพันธะเดี่ยว อ่า เห็นไหมเนี่ย มี double bond ในในโครงสร้าง อืม นั่นแหละ เอ่อ นิดนึง ขยายความไม่รู้ว่าไอ้นั่นหรือเปล่า ถ้าเป็นพันธะเดี่ยวก็คือ เอส พี สาม ถ้าเป็นพันธะคู่ก็คือ เอส พี สอง ถ้าเป็นพันธะสามคือ เอส พี แค่นี้เลย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ มัน มันจะบอกเป็นตรงตำแหน่งอะ อย่างเช่น C C สมมุตินะ โครงสร้างมันยาวกว่านี้อะไรเงี้ย สมมุติมี C ต่ออะไรเงี้ย อ่ะ ถ้าตรง C กับ C เนี่ยเป็น เอส พี สอง แต่ว่าถ้าตรง C double bond C อ่ะเป็น เอส พี สอง แต่สมมุติต่อกันเพิ่มเงี้ย ไอ้ตรงเนี้ยเป็น เอส พี สาม คือในโครงสร้างอ่ะมีได้หลาย เอส พี เข้าใจปะ อืม ประมาณนั้น แต่นี้คือเขาก็แสดงให้มันแบบแยกชัดเจนไปเลยอะไรประมาณนี้ อืม คาร์โบแคตไอออน คาร์แบไนออน เรดิคอล ความเสถียรเป็นหลัก อ่ะ เขาก็จะมาพูดถึงความเสถียรอีกแล้ว ก็คือถ้าเป็น C บวกใช่ไหม เรียงอย่างนี้ อืม C ลบคือ C C ที่แขนเกิน อืม ก็คือปกติ C มันมีสี่แขนใช่ไหม เอ้ย ว้าย C มีสี่แขน อ่ะ แต่ว่าถ้าเป็นคาร์แบน คาร์แบไนออนเนี่ย มันก็จะเป็น C ห้าแขน พอห้าแขนเนี้ย มันเกิน มันก็เลยติดต้องติดลบ อืม โอเคปะ ประมาณนี้ อ่า โอเค hydrohalogenation hydro ก็คือพูดถึง H เนาะ ที่เราเขียนไปแล้ว halogenation เนี่ย ก็คือธาตุฮาโลเจนนั่นแหละ ก็เป็นพวก ซี แอล บี อาร์ อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ที่เขามาใช้นะ ซี แอล สอง บี อาร์ สอง มันจะเป็นพวกแก๊สถูกปะ ห้อยสองอ่ะ อืม โอเค การทำปฏิกิริยานะ คือไม่รู้ว่าพูดไปแล้วเข้าใจหรือเปล่า อ่ะ ก็คือจะมีแอลคีน แล้วก็ไอที่เป็นธาตุฮาโลเจน อืม ก็คือในที่นี้เขาก็ให้เป็น เอช ซี แอล เนาะ แล้วก็แอลคีนก็เป็นตัวนี้ ถูกไหมที่ใส่มา แล้วก็คือเนี่ย เรา เราจำแค่นี้เลยเว้ย pattern อืม เห็นปะ จากพันธะคู่พอมาเจอกับไอฮาโลเจนอ่ะ มันจะกลายเป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมด แต่ว่าไอฮาโลเจนอ่ะจะมาอยู่ในโครงสร้าง อืม C ตอนแรกเนี่ย เห็นปะ มีพันธะคู่ กลายเป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมดเลย ทั้งคู่เลยทั้งสองตัวเลย อ่ะ มาดูปฏิกิริยากลไกนะ ก็คือง่ายๆ ตรงพันธะคู่ก็แตกออกเป็นพันธะเดี่ยว เอช ซี แอล ก็แตกเป็น H บวก ซี แอล ลบ อ่ะ คราวนี้ H ก็จะมาเข้ากับตัวข้างบนก่อน จาก ซี เอช สอง ใช่ไหม เป็นพันธะเดี่ยว มันก็จะกลายเป็น ซี เอช สาม อ่ะ เนี่ย อันนี้รวมกันทั้งก้อนก็คือ ซี เอช สาม ถูกปะ คราวนี้ C เนี่ย จากที่มันเคยแขนครบ ถูกไหม พอมันเหลือสามแขนมันเลยเป็นประจุบวก ย้อนกลับไปดูข้างบน เห็นปะเราเขียนไว้เนี่ย C บวกคือสามแขน เนี่ย ก็แค่นั้นเองจำตามที่เราเขียนก็ได้ มีสามแขน C ก็เลยติดบวก คราวนี้บวกมันก็ต้องคู่กับลบ อ่ะ ตัวที่ลบอยู่ก็เลยเข้ามาชน เข้ามาชนกับ C อะตอมกลาง ก็เลยได้ผลิตภัณฑ์เป็นตัวนี้ เข้าใจปะอืม ก็มีสี่แขนครบ พอมีสี่แขนครบแล้วก็ไม่ต้องเขียนประจุ แต่ถ้าสมมุติแขนเกินเป็นห้าแขนก็ต้องเขียนประจุลบเนาะ เออ ลบ อืม สามแขนเขียนประจุบวก อ่ะ อืม อ่ะ อย่างนี้เหมือนกัน เห็นปะตอนแรก C ตัวกลางเนี่ยมีสี่แขน หนึ่ง สอง C หนึ่ง สอง สาม สี่ ถูกปะ เอช ซี แอล ทำปฏิกิริยากับ เอช ซี แอล ปุ๊บ อ่ะ จากพันธะคู่แตกเหลือพันธะเดี่ยว อ่ะ เห็นปะเหลือสามแขน C ต้องติดบวก อืม แค่นั้น ติดบวกปุ๊บ Cl ลบวิ่งเข้ามาชนตรงกลาง ก็จะได้เป็นงี้ ไอตัวข้างบนน่ะ ตอนแรกมันเป็น C double bond C ถูกปะตัวข้างบนมันคือ เอช สอง เว้ย แต่พอเสร็จแล้วอ่ะ C ตัวนี้แม่งจะกลายเป็น ซี เอช สาม เก็ตปะ H ตัวนี้มันไม่ได้หายไปไหน มันมาชนตัวข้างบน อืม ประมาณนี้ อ่ะ ต่อมามาพูดเรื่อง reaction of alkene นิดนึงก็คือ มาดูเรื่องแบบ เอ่อทำไมไอตัวนี้เป็น major ไอตัวนี้เป็น minor อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์ มันมีวิธีคิดเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าคิดว่าไม่ได้ลึกขนาดนั้น ก็คือเปอร์เซ็นต์อะเราดูก็คือเปอร์เซ็นต์เยอะเนาะ ก็เลยเป็น major อืม ประมาณนี้ H จะจับ H มากกว่า อ่ะ โอเค เอาเป็นว่าอันนี้มันก็คือเหมือนเป็น เหมือนอันเนี้ย halogenation เหมือนกัน คล้ายๆกันก็คือเป็น เอช บี อาร์ เนาะ เมื่อกี้เป็น เอช ซี แอล ถูกปะเป็นหมู่เจ็ดเหมือนกัน แต่เปลี่ยนจาก ซี แอล เป็น บี อาร์ แค่นั้นเอง ตำแหน่ง alkene ก็ต้องกลายเป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมด เนาะ อืม ใช่ไหมอ่ะ ก็คือถามว่า เอ้าทำไม บี อาร์ ต้องมาอยู่กับคู่กับตรงนี้ตรงนี้ เพราะว่าเวลาเราจับอะเราก็ต้องไปดูไอ้พวกเนี้ย tertiary secondary primary อีก อืม อ่ะ คราวเนี้ยไอ้ บี อาร์ คือหมู่ที่จะเข้ามาชน C ถูกปะ ส่วน H อะมันเหมือนมาเกาะ คือตอนแรกอะมันเป็น เอช บี อาร์ ถูกปะ H เนี่ยมันต้องวิ่งเข้ามาชนก่อน แล้ว บี อาร์ เข้ามาชนตาม แต่คราวนี้เราต้องมาพิจารณาว่าเราควรจะเอา บี อาร์ ไปลงตำแหน่งไหนที่มันเสถียรที่สุด เข้าใจปะอ่ะ คราวนี้เราก็มาดู C ตัวแรกนะ ยัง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 ไม่ต้องดูสองตัวนี้นะ อ่ะ ดู C ตัวสีชมพูกับดูตัว C ตัวสีฟ้าก่อน อ่ะ คราวนี้เราก็มาดูว่า C ตัวสีชมพูเนี่ย มันมี alkyl group เท่าไหร่ ก็คือเป็น tertiary secondary หรือว่า primary อ่ะ C ตัวสีชมพูนะ มีเพื่อนบ้านหนึ่งตัว สองตัว สามตัว ถูกปะ C ตัวที่หนึ่ง C ตัวที่สอง C ตัวที่สาม แสดงว่า C ตัวสีชมพูเนี่ยเป็น เป็น tertiary ถูกปะอ่ะ มาดู C ตัวสีฟ้ามั่ง C ตัวสีฟ้าเนี่ยมีเพื่อนบ้าน สอง ตัวคือ C ตัวนี้กับ C ตัวนี้ถูกปะอ่ะ ก็เป็น secondary คราวเนี้ย อ่ะ อันไหนเสถียรกว่าก็ต้องตัวนี้ถูกปะอืม Br ก็ต้องมาลงตรงนี้ ถึงแม้ H จะเกิดปฏิกิริยาก่อน แต่เราก็รู้แล้วว่าตรงไหนอ่ะ เราจะเอา Br ลง แล้วก็เอา H มาชนตรงนี้ แค่นั้นเอง มันก็เลยเป็น major product เพราะว่าถ้าสมมุติเราเอา Br มาลงตรงเนี้ย ตำแหน่งนี้มันเป็น secondary มันเสถียรสู้ tertiary ไม่ได้ถูกปะอืม ประมาณนั้น แค่นี้เอง อ่ะ มาดู มาดูอีกอันหนึ่ง อืม อันนี้คือกรดมันมีสองคนไง เข้าใจปะอันนี้เป็นคนหนึ่ง อันนี้เป็นคนหนึ่ง อันนี้คือ anti อันนี้ไม่ anti ถูกปะอันนี้จับกับ H มากกว่า อืม อ่ะ เราก็มาพิจารณาเหมือนเดิม พิจารณาตำแหน่ง อืม อ่าหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะ อ่า เพื่อนบ้านหนึ่ง สอง อันนี้เป็น secondary ถูกปะส่วนอันนี้มีเพื่อนบ้านหนึ่งเป็น primary อืม เราก็ primary คือเหมือนเราจำจำตรงข้ามกับอันนี้ก็ได้ จำตรงข้ามกับกฎของคนเนี้ย เข้าใจปะอ่ะ อันนี้เป็น primary ถูกปะเพราะว่ามี C มาจับกับนี้ อันนี้ไม่งงเนาะ ส่วน C ตัวนี้เป็น secondary เนาะ เพราะว่ามี C ตัวนี้กับตัวนี้เป็นเพื่อนบ้านเนาะ ไม่งงเนาะ อ่ะ โอเค ก็คือปกติเราจะเอา Br ไปลงตรงที่เสถียรกว่า คราวนี้เราก็เปลี่ยนใหม่เป็น Br ไปลงตรงที่เสถียรน้อยกว่า จำงี้ก็ได้ เพราะว่าถ้าไปจำ H เนี้ยบางทีอาจจะงงอะแต่ว่าไอ้ primary secondary tertiary tertiary เงี้ยเราจำตลอดอยู่แล้ว อ่ะ อ่ะ มาดู C ตัวนี้มั่ง C ตัวนี้ก็เป็น secondary ถูกไหมอืม C ตัวนี้ก็เป็น primary ถูกปะเนี่ยโอ้ย อืม แป๊บหนึ่งนะ อืม ถูกแล้ว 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 ก็คือเรา งงนิดนึง ขอโทษ ขอโทษ แบง ก็คือ เห็นปะก็คือหมายถึงว่าถ้าเป็นกฎแบบ anti อ่ะ คือเราต้องการให้ Br ไปลงในตำแหน่งที่ตรงข้ามกับคนนี้ถูกปะอันนี้คือเอาตำแหน่งที่แบบไอเนี่ย เยอะสุดถูกปะอย่างนี้ ถูกปะแต่อันเนี้ยคือกลับกันไงแสดงว่าอันเนี้ยถ้าเป็นแบบ anti อ่ะ อันนี้ก็จะเกิดดีกว่าแบบนี้ เข้าใจปะแค่นั้นเอง อืม ก็คือเนี่ยเราต้องมาลง primary นะ ถ้าเป็น anti อ่ะ ยิ่งน้อยยิ่งดีอ่ะ เราจะเอา บี อาร์ ลงตรงนั้น แต่เนี้ยพอมันเยอะใช่ไหม แล้วเราเอา บี อาร์ มาลงเนี้ย มันก็ผิดไง ผิดหลักเขา โอเคปะ อืม มา มาดูแบบฝึกหัด อันนี้งงปะเนี่ย โอ้ยคือคนเดียวอีกแล้วเนาะ เออ เอาเป็นว่าถ้างงเดี๋ยวอธิบายใหม่ใหม่อีกรอบ เออ ก็คืออันเนี้ยทำตามกฎก็คือเสถียรมากก็คือเนี่ยสามสองหนึ่ง เอา บี อาร์ ไป เอา เอาหมู่ฮาโลเจนอะไปลงตรงที่ตำแหน่งเสถียรมากที่สุด ส่วนอันเนี้ย ส่วนถ้าเป็น anti อ่ะ เอา บี อาร์ หรือว่าฮาโลเจนตัวอื่นเนี่ย ไปลงในตำแหน่งที่เสถียรน้อยที่สุด โอเคปะถ้าเป็น anti อ่ะ มันจะตรงข้ามกับอันนี้ ก็จำอันเดียวก็ได้ แล้วถ้า anti ก็คือทำตรงข้ามกันแค่นั้นเอง อ่ะ ต่อไปข้อสอบมีเขียนแน่ เออ เหมือนเดิม แอลคีนทำเป็นพันธะเดี่ยว C จากที่ คือเห็นปะอันเนี้ย C แขนไม่ครบสี่ แต่ทำไมไม่เขียนบวก เพราะว่ามันมี H มาเกาะ เข้าใจปะเออ ถูกปะ C ตรงเนี้ยมีสามแขนก็จริง แต่คือเห็นปะจากตอนแรกมันมีสามมันเหลือสองอ่ะ คือจำนวนแขนลดลงอ่ะ เรารู้เลยว่ามันติดบวก แต่ถ้าจำนวนแขนมันมากขึ้นอ่ะ จากสี่กลายเป็นห้าเงี้ย คือมันต้องติดลบ แค่นั้นเอง เข้าใจปะเออ อันเนี้ยเป็นตัวอย่างที่โอเคนะ เพราะว่าแขนไม่ครบสี่แต่ทำไมยังติดบวก ถูกปะเพราะตอนแรกอ่ะ เราจำไปจำว่า เห็นปะ C บวกคือ C สามแขน แต่เห็นปะ <coughs> ว่า C ตรงเนี้ยมีสองแขนก็ติดบวกได้ คือจำนวนแขนมันลดลงก็คือเป็น C ติดบวก โอเคปะ C ตำแหน่งเนี้ยติดบวก อืม ก็ทำเหมือนเดิม แตกพันธะปุ๊บ อ่ะ ไปชน H H หลุดออกจาก อ่ะ กลายเป็นอย่างนี้ กลายเป็นพันธะเดี่ยวปุ๊บ ตรงบวกก็หาลบมาคู่กันจอยกัน ก็กลายเป็นนี้ อืม แค่นั้นเอง มันเหมือนจาก แอลคีนอะเป็น แอลเคน เข้าใจปะ แต่คราวนี้ แอลคีนมันมีพันธะคู่อยู่ใช่ปะ เราก็ทำให้มันเป็นพันธะเดี่ยวก่อน โดยการใช้ไอ้ธาตุที่เป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ ฮาโลเจนอะ เออ นั่นแหละ ทำเหมือนกัน เห็นปะ คู่ก็กลายเป็นเดี่ยว C ตรงนี้ก็ติดบวก อืม แค่นั้นเอง แล้วก็ บี อาร์ มาชนก็จะได้แขนตรงนี้ มันจะมาชนตรงที่มันเป็นบวก มันไม่ได้มาชนตรงนี้ถูกปะ ดูดีๆนะ อืม อืม ประมาณนี้ปะ ถึงหน้าเจ็ดปะ หรือไง อืม โอเค งั้นเดี๋ยวสอนถึงหน้าเจ็ดก่อนละกัน แล้วก็ลองดูลองดู พี่ว่าไม่ยาก